สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้มาแล้วมาถึงแล้วสวัสดีครับช่าง
ครับ
โอ้รถเท่เนี่ย โอ้ รุ่นอะไรนี่
อีซูซุคัตเตอร์
อีซูซูอะไรนะครับ
คัตเตอร์
อีซูซูคัตเตอร์
ครับ
อู้ สีสนิม
สีสนิม
อู้เท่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  ก็ชอบมากเลย นี่ครับมาปะยางครับ ให้ฮิง แต่ตอนนี้ขอดูคันนี้ก่อน อันนี้รับปะยางนอกสถานที่ป่ะครับ
ครับ
ไป ไกลได้แค่ไหน ให้ครับช่าง หืแถวแถวนี้ป่ะ แถวแถวประโคนชัย อีซูซูคัตเตอร์ เท่มากเลย ไม่ต้องทำสีเลยครับแบบนี้นี่เขาจับดูนะ แบบนี้ไม่ต้องทำสี หล่อเท่ใช้ได้ นี่ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ ปะยาง ทางลม แบกขึ้นหลังรถเลย <laughs> กี่ปีแล้วครับรถเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วเด้อสี่สิบปีแล้วมั้ง
ใช่ไหม หื
สี่สิบแล้วมั้ง
สี่สิบแล้วบ่
ครับ
นี่ช่างช่างซื้อมาหรือเป็นของช่างเองนี่
ผมซื้อมาจากกรุงเทพ
นี่
ครับ ซื้อมาจากกรุงเทพ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับนี่
ซื้อมาสามหมื่นห้า
ซื้อมาสามหมื่นห้า
ครับ
มากี่ปีแล้วมาอยู่กับช่างกี่ปีแล้ว
มาอยู่กับผมหกปีแล้ว
หกปีแล้ว
ครับ
โอ้ ว่าแต่ผมชอบมากเลย ถ้าขายนี่ขายไหมเนี่ย
นี่คงขายไม่ได้
ขายไม่ได้ <laughs> ช่างขายไม่ได้
ตั้งแต่เปิดร้านเลยดิเอาเอาเขามาอยู่ด้วยนี่
ใช่ไหม โอ้
เขาก็ช่วยทำมาหากินอยู่
ใช่ใช่ใช่ผม ชอบมากเลยนะผมชอบมากเลยเนี่ยชอบสีมันอ่ะผมไม่ไปผมไม่ดูปะเข้าปะยางหรอกผมพาเดินดูรถนี่แหละ อันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับนี่
สองพันสองครับเจมินี่
สองพันสองเจมินี่
ครับ ครับ สายพาน
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยครับ โอ้นี่ดิ
เปิดฝากระโปรงข้างหน้านะเท่นะ
เนาะดูอ่ะมันคลาสสิกมากเลยอ่ะ เท่มาก ผมแต่ผมจำชื่อไม่ได้อิซูซุอิซูซุ อิซูซุอะไรนะครับ
อีซูฟัตเตอร์
อิซูซุฟัตเตอร์
ครับ
โอ้ ชื่ออะไรยาก
ถ้าใหม่กว่านี้มันก็เป็นฟัตเตอร์แซด
เอาฟัตเตอร์แซด
แต่อันนี้มันก่อนก่อนฟัตเตอร์แซด
อันนี้รุ่นแรกเลยบ่
ครับ
อู้
แรกเลย
อ่ะ นี่ครับฝากพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์เลยอยากเห็น อยากให้เพื่อนๆได้ชมครับใครชอบ
เดี๋ยวอะไรจริงเลย มาแล้ว ผมช่วยชีวิตอาฮี
ดูอะ
ถังลมมันกี่ตันนะอาฮี
แกบอกว่าตั้งแต่บุกเบิกครับ ตั้งแต่บุกเบิกแกเปิดร้านมาครับ มาอยู่กับแกเลยแกไม่ขายครับ
ปอนด์
แกไม่ขาย
ตั้งถังลมนี่มันใหญ่เลยเท่าไหร่
สองร้อยหกสิบครับ
สองร้อยหกสิบ เขาเรียกปอนด์บ่สองร้อยหกสิบสิบปอนด์อยู่
อู้ไหนไหนไหน อยากเห็นภายใน
เป็นเท่ากับ
ฮะ
เท่ากับของเราไหมถังลมเนี่ย
ของเรามันสามร้อยเอ้ย สาม
สองร้อยหกสิบ
ของเรามันสามร้อยป่ะ
อืม เท่ากันนี่เลย
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าฮีโดนอะไร
ไหนไหน ขอ ขอดู เอ้า
นี่
โอ้ นี่เปิด
ประตูยังครึบเลยนะโอ้ย
ว่าเท่มากเลย
ล้อแม็กนะสวยแต่ว่า
พอหาซื้อแบบนี้ไปได้อยากได้วะไป
อันนี้เติมลมก่อนบอก
แกซื้อมาสามหมื่น
อันขึ้นข้างหน้านี่โล่งๆ
ชอบสีมากเลยดูอะ
ขึ้นไม่แรง
ไม่หลุดไม่อะไรเลยนะ
ไม่หมุนล้อกันได้
นี่ครับทุกคน ภายในนี่เนียบมากเลย ชอบมากผมชอบมากผมชอบแบบนี้ อืม อันนี้วัดอะไร
สอนการยางอยู่แถวไหนครับตรงตรงนี้บอก
วัดบูธบ่
อ๋อห้วยปอนอกสถานที่บอก อันนี้นอกสถานที่
ผมตอนแรกขี่มาผมคิดว่าแต่รถเก๋ง
ไปแถวบ้านกรวดไหม
มันไกลไหม
มันไกลไปใช่ไหม
เดี๋ยวทีมงานอยู่ทางนู้นก็มีช่างโน้ตช่างอะไร
อ๋อ
อือ อือ โอ้ล็อกได้โอ้ถ้ามีแอร์นี่เจ๋วเลยนะ มีแอร์นี่เจ๋วเลยโอ้มีไฟนั่นด้วย พาเดินดูรอบๆรอบคันรอบคัน สวยมากเลยครับ ถ่ายรูปไว้เก็บเป็นที่ระลึกหน่อย
เจ้าของรถไปไหนอ่ะ
อ่ะนี่ครับก็ มาปะยางครับ ปะนอกสถานที่เริ่มปะยางแล้ว
เจ้าของรถอยู่
เริ่มถอดแล้ว
เข้าป่า เข้าห้องน้ำ ถ้าทางไปไหนวิ่งเท่าไหร่
อันนี้เอายางในมาเปลี่ยนให้เขาเลยครับ
อ๋อ
ก็ยางในก็หกร้อยค่าบริการก็สองร้อย
โอ้ ถูกดีสองร้อย
อ๋อแต่เปลี่ยนยางในใหม่
คือขาประจำอ๋อขาประจำ ถ้ารวมไปแล้วก็เป็น แปดร้อย
ขาประจำแสดงว่าบัวรั่วบ่อย
อ๋อรั่วบ่อยละหกร้อย
อ๋อ
เปลี่ยนเลย
โอ้ นี่ครับยิงแบบนี้เลยครับ
วิ่งแรง นี่ถ้าเราเปลี่ยนสายใหญ่ๆ
ฮะฮะ
เปลี่ยนสายใหญ่ๆอย่างเงี้ย
โอ้ยกันตายใหญ่มันใส่ได้อยู่ของเขาเนาะ ยิงล่มออกเลยล่ะ ไหนมันอัดได้กี่ปอนด์นะเนี่ยผมอยากรู้ ได้กี่ปอนด์ครับ มีเกมบอกไหม สิบปอนด์ สิบปอนด์ครับ ก็น่าจะเตลิดสิบปอนด์อยู่แต่ของผมเอาแค่แปดปอนด์ก็พอ แปดปอนด์ก็เป่ากองกันเลย ตอนนี้ก็ ถอดล้อแล้วครับ ถอดล้อแล้ว เออ โอ้ รุนแรงรุนแรงเอาเลยเว้ยเออ เออ
มาแล้ว ค่าพันคอด้วย
เออ เออ
ค่าพันคอด้วยบอกหกร้อยอ่ะฮะค่าพันคอด้วยบอกหกร้อย
อันนั้นตัวนี้
อ๋อ ค่าพันคอก็อีก
พอก่อน
ค่าพันคอเท่าไหร่
นี่สองร้อยบาท
ร้อยครับ
เออ ยางใหม่ ต้องมา นอกสถานที่ครับ ไม่นานครับเปลี่ยนไม่นานนะ ปึก ปึกโอ้ นี่ผ้าพันคอเก่า รั่วตรงไหน เหยียบอะไร
โอ้ยางปลอม
ฮะ
ยางปลอม ลมยาก
นี่เติมลมก่อน อยากหารอยรั่วครับ อ่ะรั่วอะไรอ่ะ โอ้เหยียบอะไรเนี่ย ตอนนี้เหยียบอะไร
นี่แกอะไรนะเดียว ตะปู
เหยียบตะปู ไอ้ยา
อ่าเจ้าของมาแล้ว
ไอ้ยานี่ไปทำอะไรเนี่ยนี่ไปขี้เหรอ ไอ้หิงมาแล้ว หิง เหยียบอะไร โอ้เขาวิ่งกันจนไม่เห็นเหยียบมาก็เหยียบเลย
เก็บตะปู
เออ
ยางรั่วที่แตกเลย
โอ้ ทำไมเข้าลึกแท้
โอ้ยน็อตน็อต
น็อตบอก ไอ้ยาน็อตใครตก ออกมาแล้วโอ้ เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกไปคันหัวน็อต อ่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ